อย่าเพิ่งซื้อรถที่ไหน ถ้ายังไม่ได้แวะมาดูรถที่นี่นะครับ สวัสดีครับผมแบงค์ตลาดรถคุณภาพนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับหรือว่าเต็นท์รถมือสองที่เราคุ้นชื่อกันนะครับ การทำธุรกิจเต็นท์รถมือสองเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง หรือว่าเต็นท์เรานะครับมีจุดดีจุดแข็งอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับ การทำธุรกิจรถยนต์มือสองนะครับก็จริงๆก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมมองว่ามันคือธุรกิจออนไลน์คล้ายๆกับธุรกิจออนไลน์ทั่วไปนะครับ แต่ว่าการขายรถยนต์มือสองเนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะใช้วิธีการคล้ายๆกับการขายของออนไลน์วิธีการอื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ในการขายรถมือสองผมมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมีโทรศัพท์มือถือหรือ iPad โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถที่จะทำให้การตอบเพจนะครับ การสร้างคลิปวิดีโอต่างๆ หรือทำคอนเทนต์ออนไลน์นะครับ ไปไหนก็ทำงานได้นะครับ อยู่บ้านก็ทำงานได้เนาะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของพวกกล้องถ่ายรูปนะครับ gimbal หรือว่าไม้กันสั่น อุปกรณ์เสริมนะครับ หรือว่าเป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ อุปกรณ์เสริมที่จะทำให้ภาพเสียงแล้วก็คอนเทนต์ของเราเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดใจลูกค้าได้นะ ก็จะมีการทำคอนเทนต์ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์นะครับ การทำคลิปสั้น หรือการถ่ายรูปภาพเนาะให้ดูสวยงามนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่าสินค้าของเรานะครับมีจุดดีอะไรบ้างนะครับ ถ่ายมุมต่างๆเนาะแล้วก็มีการอัปโหลดลงทั้งเพจทั้ง Facebook ตัวเองนะครับ ก็คือเป็นการขายทั้งหน้าบ้านหน้าร้านออฟไลน์ออนไลน์นะครับ ก็ทำทุกช่องทางที่สามารถทำได้ กลุ่มลูกค้าของเราที่เราตั้งเป้านะครับ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับที่มีกำลังไม่สูงมากเนาะแล้วต้องการรถที่มีคุณภาพนะครับ เนื่องจากรถยนต์มือสองนะครับจริงๆที่มีจำหน่ายในท้องตลาดเนี่ยมีหลายเกรดหลายราคาหลายสภาพนะครับที่เราต้องการเราคือต้องการทำขนาดเล็กถึงขนาดกลางเนาะให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้ แต่มีการคัดสรรคุณภาพของรถนะครับเป็นรถบ้านสภาพสวยนะครับไม่มีการชนหนักนะครับสิ่งที่เราทำให้ลูกค้ามั่นใจคือมีการรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเขียนในสัญญาได้เลยนะครับว่าไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะครับขอแค่มีความตั้งใจอยากได้รถที่เหลือนะครับเราจะบริการให้หมดเลยส่งมอบรถสภาพสมบูรณ์ที่สุดให้กับลูกค้านะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าธุรกิจของผมก็คือธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสองออนไลน์นะครับฉะนั้นนะครับผมจะต้องนำเทคโนโลยีออนไลน์เนาะมาใช้ในการที่จะโปรโมท พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ธุรกิจของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube Facebook ช่องทางออนไลน์ต่างๆทั้งหมดนะครับที่สามารถทำได้เราจะต้องทำคอนเทนต์นะครับเพื่อไปดึงดูดลูกค้านะครับหลังจากนั้นเมื่อดึงดูดลูกค้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เนาะหรือว่าการบริการหลังการขายต้องทำให้เหมาะสมกับลูกค้าที่สุดนะครับหลังออกรถไปแล้วนะครับก็จะมี telesales เพื่อจะติดตามว่าลูกค้าได้ใช้รถแล้วเป็นยังไงบ้างหรือว่ามี feedback ที่อยากจะให้ทางเราเนี่ยปรับปรุงอะไรบ้างเอา feedback ต่างๆมาพัฒนาร้านของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นหรือตอบโจทย์ความต้องการลูกค้านะครับสุดท้ายหลังจากที่เราแนะนำลูกค้าเสร็จแล้วนะครับเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนช่วยประชาสัมพันธ์หรือช่วยขายสินค้าให้เราด้วยก็คือเราจะมีการรีวิวหรือการแชร์นะครับมีแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆที่ลูกค้าแชร์แล้วเนี่ยสามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์เนาะในการที่จะแนะนำคนรู้จักเข้ามาซื้อรถที่นี่การขายของในปัจจุบันเนี่ยครับการที่จะขายของที่มีคุณภาพเนื่องจากราคานะครับมันสามารถแข่งขันกันได้ง่ายแต่เรื่องของคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าแข่งขันกันค่อนข้างยากนะครับอย่าเพิ่งซื้อรถที่ไหนนะครับถ้ายังไม่ได้แวะมาดูรถที่นี่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับที่นี่เรากล้าการันตีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของการรับประกันตัวถังนะครับพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวนะครับเราไม่มีนำมาขายนะครับเรากล้ารับประกันให้ลูกค้าเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ